ที่คุณมีค่าน้ำตาลในเลือดที่ตรวจแล้วปกติ มันอาจจะไม่ได้แปลว่าคุณปกตินะครับ เพราะคุณอาจจะมีภาวะก่อนเบาหวาน หรือภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นภาวะแฝงเร้นที่เกิดขึ้นได้ด้วยครับ ภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยคือการที่ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินมากกว่าเดิม เพื่อเก็บน้ำตาลเข้าเซลล์แล้วได้ผลงานเท่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเรากินอาหารที่มีค่าน้ำตาล หนึ่งร้อย เราอาจจะใช้อินซูลิน หนึ่งร้อย เก็บน้ำตาลหมด แต่ถ้าเราดื้ออินซูลินเนี่ยปริมาณอาหารเท่าเดิม หนึ่งร้อย แต่เราอาจต้องใช้อินซูลินถึง สองร้อย ในการเก็บน้ำตาลเพื่อให้มันระดับเท่าเดิม คือพูดง่ายๆอ่ะความดื้อด้านเนี่ยก็คือว่าเราสั่งปกติทำงาน แต่ที่สั่งเฉยๆไม่ทำงานต้องตาเขียวด้วยต้องออกแรงด้วย คือต้องทำหลายสิ่งอย่างถึงจะได้ผลงานเท่าเดิมนี่คือภาวะดื้ออินซูลินนะครับภาวะดื้ออินซูลินเป็นภาวะหนึ่งนะครับที่นำมาซึ่งนะครับการที่เกิดภาวะเบาหวานในอนาคต เกิดภาวะความดันโลหิตสูง เกิดภาวะไขมันผิดปกติ เกิดภาวะอ้วนลงพุง และทั้งหมดนี้นำไปสู่ความเสื่อมของโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับและรวมไปถึงการอักเสบ และการเกิดภูมิคุ้มกันแปรปรวน รวมไปถึงการเกิดมะเร็งด้วยนะครับเราสามารถที่จะขจัดภาวะดื้ออินซูลินนี้ได้ตั้งแต่ต้นนะครับเวลาที่เกิดภาวะนี้ทางการแพทย์ปัจจุบันยังไม่จัดว่าเป็นโรค แต่เราสามารถที่จะตรวจก่อนล่วงหน้าได้นะครับว่าเรามีภาวะดื้ออินซูลินหรือยัง และแน่นอนภาวะดื้ออินซูลินนี้อาจจะเกิดขึ้นก่อนที่ระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงกว่าปกติด้วย ซึ่งการตรวจน้ำตาลในเลือดคุณเกินกว่าค่าปกติ เราเรียกว่าเป็นเบาหวานเนี่ยเขาเรียกว่าค่าน้ำตาลตอนอดอาหารตอนเช้าเนี่ยเกินหนึ่งร้อยยี่สิบหกขึ้นไปเนี่ยนะครับคุณก็จะเป็นเบาหวาน แต่ถ้าหากว่าคุณต่ำกว่านั้น มันยังไม่ได้ถือว่าปลอดภัยหรือปกตินะครับ เพราะมันมีค่าประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจัดเป็นภาวะที่เราเรียกว่าภาวะก่อนเบาหวานหรือ pre diabetes นั่นเองนะครับและภาวะที่ดีที่สุดก็คือควรจะต้องต่ำกว่า หนึ่งร้อยนะครับแล้วจริงๆแล้วถ้าดีที่สุดคือต่ำกว่า แปดสิบสี่ ครับแต่ว่าภาวะที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะปกตินะครับเพราะคุณอาจจะเป็นคนปกติก็ได้ หรือคุณอาจจะมีภาวะดื้ออินซูลินก็ได้ ซึ่งในตรงนี้เราจะตัดกันยังไงครับสิ่งที่เราจะตัดกันก็คือว่ามันมีการตรวจบางอย่างอย่างเช่นการตรวจค่าฮอร์โมนอินซูลินหลังอดอาหารนะครับซึ่งเราตรวจไปพร้อมกับค่าน้ำตาลเลยนะครับหรือมันมีการตรวจค่าอื่นอย่างเช่นค่า C-peptide หรือในต่างประเทศเขาจะมีการตรวจอะดิโปเนกตินนะครับค่าเหล่านี้นะครับจะบอกถึง status หรือสถานะของการเกิดภาวะดื้ออินซูลินได้